มพงษ์ อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมครับ
ครับวันนี้วันสุดท้ายสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในภาคเรียน ปิดการศึกษา
เอาจะปิดเทอมแล้วเหรอครับ
จะปิดเทอมกันแล้วนะครับ
อิจฉาจังเลย
วันนี้ปีนี้รู้สึกจะช้ากว่าทุกปีนะรับเอา อากาศร้อนๆเข้าสู่เราอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับนักเรียนก็เต็มที่เหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมาฟังข่าวเรื่องนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับที่กำลังฮอตฮิตเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของการสอบบรรจุครูผู้ช่วย ก็ไม่จบนะครับคราวนี้นะครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้พูดถึงความคืบหน้าในการสอบสวนการทุจริตสอบครูผู้ช่วยนะครับว่าได้ข้อพิจารณาได้ข้อพิจารณาร่วมกับท่านชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับบอกว่าควรจะให้รางวัลกับผู้ที่มาให้ข้อมูลทุจริตการสอบ จังหวัดอุดรธานีเขต3และก็ยโสธรโดยในวันนี้นะครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็จะนำกรณีทุจริตสอบครูผู้ช่วยนะครับเข้าเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับซึ่งทางท่านธาริศเพ็งดิตอธิบดี DSI นะครับก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษหรือกคพ.นะครับก็มีมติรับทุจริตการสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งมาข้าราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับโดยได้มอบหมายให้นายธารินเปรมปรีผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเบื้องต้นในสัปดาห์หน้านะครับก็กำหนดให้เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าให้ถ้อยคำนะครับซึ่งประกอบไปด้วยท่านชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการกพฐ.นายอนันต์ระงับทุกข์รองเลขาธิการกพฐ.และก็นายไกรเกตทันผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการนะครับโดยทั้ง3รายถือว่าเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการจัดสอบครั้งนี้นะครับซึ่งทางท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชก็บอกว่าปกติในเรื่องของการย้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานออกไปก่อนหรือไม่ในระหว่างที่มีการสอบสวนนะครับท่านเสริมศักดิ์ก็บอกว่าต้องดูแลต้องดูก่อนและก็จะได้หารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งโดยหลักการโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้ามีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ก็อาจจะมีผลกระทบต่อการสอบสวนไม่สะดวกต่อผู้บังคับบัญชาอาจจะ <coughs> ไม่ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง <coughs> ขออภัยครับโดยหลักการแล้วก็จะมีการขอให้ขยับออกชั่วคราวนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่ก็โดนกระทบกันหมดเลยนะครับเรื่องของกบข.เป็นอย่างไรบ้างหลังจากวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับท่าน เลขาธิการ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.นะครับนางสาวโสภาวดีเลิศมนัสชัยนะครับหลังจากที่ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนมาหลายอย่างหลังจากที่มีการ เดินขบวนเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับก็ออกมาบอกว่า แนวทางในการเปิดให้ข้าราชการสมาชิกกบข.ตัดสินใจเลือกแนวทางการออกจากการเป็นสมาชิกกองทุนกบข.หรือว่าจะเป็นสมาชิกต่อไปนั้นกลุ่มที่จะมีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นสมาชิกกองทุนกบข.ก่อนปี 2540 ปัจจุบันก็เหลือประมาณ 700,000 คนนะครับขณะที่ผู้ที่มีเป็นข้าราชการหลังปี 2540 นะครับก็จะถูกบังคับเข้าเป็นสมาชิก ตามกฎหมายของกบข.นะครับซึ่งมีประมาณ 500,000 คนนะครับโดยส่วนข้อสรุปทั้งหลายทั้งปวงท่านเลขา นางสาวโสภาวดีเลิศมนัสชัยนะครับก็บอกว่าข้อสรุปทั้งหมดนั้นจะต้องรอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาและก็เสนอสภาในขั้นตอนต่อไปนะครับและเมื่อเปิดให้ข้าราชการเลือกแนวทางเป็นสมาชิกของกบข.ว่าใครจะอยู่หรือจะไปนะครับสำหรับสมาชิกที่ เป็นสมาชิก ก่อนปี 2540 นะครับก็จะให้เลือกภายหลังกฎหมายบังคับใช้1ปีนะครับหลังจากนั้นก็จะทยอยจัดสรรเงินและก็คาดว่าข้าราชการ 700,000 คนที่ ก็คงจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็คงจะได้รับเงินคืนในส่วนนั้นนะครับส่วนผลกระทบในส่วนนี้นะครับก็ได้จัดสรรเงินเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อบริหารจัดการทั้งหมด 58,000 ล้านบาทนะครับซึ่งขณะเดียวกันข้าราชการที่หลังปี 2540 นะซึ่งมีก็ประมาณ 500,000 คนก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกออกจากการเป็นสมาชิกนะครับก็จะใช้เงินประเดิมซึ่งกันสำรองไว้ประมาณ 70,000 ล้านบาทนะครับเพื่อจ่ายชดเชยให้กับข้าราชการที่เลือกทางออกนะครับก็รอเวลาหลังจากที่เป็นผ่านมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็รออีก1ปีนะจะมีผลบังคับใช้ตอนนี้ก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับส่วนหลายท่านสอบถามมาเหลือเกินว่ากบข.ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับท่านนางสาวโสภาวดีก็บอกว่าสำหรับการชดเชยให้กับสมาชิกกองทุนกบข.ในปัจจุบันนะครับเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วก็จะได้รับผลประโยชน์ประกอบด้วยเงินสะสมจากเงินเดือน3%เงินสมทบจากรัฐบาลอีก3%เงินชดเชยคำนวณตามสูตรบำนาญของกบข.อีก2%นะครับและก็เงินประเดิมจากอายุราชการของแต่ละคนจึงเป็นผลประโยชน์จาก4ก้อนนะครับและก็ยังได้รับเงินบำเหน็จบำนาญตามสูตรคำนวณของกบข.โดยใช้อัตราเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายคูณด้วยเวลาราชการหารด้วย50แต่ต้องไม่เกิน70%ของเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายอันนี้ก็คือเรื่องของกบข.ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเรื่องของโครงการบ้านธอส.กบข.เพื่อที่อยู่อาศัยของข้าราชการครั้งที่9นะครับท่านปริญญาธรเสนาก็ส่งข่าวถึงเพื่อนครูที่เป็นสมาชิกกบข.นะครับว่าขณะนี้ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์และกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.ก็ได้จัดทำโครงการบ้านธอส.กบข.เพื่อที่อยู่อาศัยข้าราชการครั้งที่9นะครับโดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงื่อนไขในการกู้พิเศษเพื่อช่วยเหลือส่งเสริมกำลังซื้อให้กับข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบข.นะครับโดยกำหนดระยะเวลายื่นคำขอเงินได้ตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2556 ถึงวันที่30ธันวาคม 2556 นะครับและก็ระยะเวลาสิ้นสุดในการดำเนินการในการทำนิติกรรมก็จะต้องให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2557 เอาใครอยากจะมีบ้านเป็นของตนเองก็ติดต่อได้กันแล้วกันนะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของการจัดการสัมมนาในช่วงนี้ปิดภาคเรียนก็จะมีการสัมมนาพัฒนาครูกันอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับท่านปริญญาธรเสนาส่งข่าวมาบอกว่าทางสโมสรมิตรภาพวัฒนธรรมสากลนะครับได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับจะกำหนดจัดกิจกรรมสัมมนาทางวิชาการในหัวข้อว่าร่องรอยกาลเวลาลาวเพื่อนบ้านอาเซียนวัฒนธรรมร่วมสองฝั่งโขงนะครับโดยจะจัดในวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งทราบว่าทางท่านเด่นชัยไตรยถานะประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมป้ายแดงใหม่ๆนะครับก็จะได้ไปร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆก็คงจะชัดเจนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงจะนำมาเล่าสู่ฟังนะครับท่านปริญญาธรเสนาอีกเช่นเคยนะครับบอกว่าจะมีการประชุมผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับในวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2556 เวลา 9:30 น.ที่หอประชุมโรงเรียนปู่เม่าประชาสรรค์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับก็ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านเตรียมวางแผนและก็เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับทั้งสพม 22 นะครับขณะนี้ใช้เทคโนโลยีในการที่จะให้เพื่อนครูเราได้ สลิปเงินเดือนโดยตัวเองนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีเว็บไซต์ของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับถ้าท่านใดที่อยากจะได้สลิปเงินเดือนก็เข้าไปที่เว็บของสพม 22 แล้วก็ไปคลิกที่เลือกจังหวัดและก็เลือกสลิปเงินเดือนนะครับก็จะมีตามขั้นตอนโดยรายละเอียดต่างๆก็คือจะต้องกรอกรายละเอียดบัตรประจำตัวประชาชนเลข 13 หลักและก็เลขบัญชีธนาคารอีก 10 หลักนะครับแล้วก็เลือกเอาว่าจะอยากจะใช้สลิปเดือนไหนว่าตัวเองหักเท่าไหร่เหลือเงินเท่าไหร่ก็ดูได้นะครับตอนนี้ใช้ระบบนี้เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์แบบ 100% นะครับวันนี้เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของท่านผู้ปกครองเป็นวันแห่งความสำเร็จของลูกหลานโรงเรียนปิยะมหาราชลัยก็ดีโรงเรียนอุเทนพัฒนาก็ดีนะครับจะมีพิธีมอบประกาศนียบัตรและก็ใบปพ.1 ให้กับนักเรียนชั้นม.3 และม.6 นะครับที่อุเทนพัฒนาก็ห้องประชุมไทยย้อโรงเรียนอุเทนพัฒนาก็เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับส่วนที่ปิยะมหาราชลัยของท่านผู้การคมศิลป์ศรีมนศักดิ์ก็ที่หอประชุมรัตนโกสินทร์ก็ขอแสดงยินดีความยินดีกับลูกๆทุกคนให้ประสบผลสำเร็จและมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ครับถ้าสำหรับบัณฑิตและมหาบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 3 เมษายนนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปจองชุดครุยให้ไปจองได้ในวันที่ 30 มีนาคมวันเดียวนะฮะที่สถาบันภาษามหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะ และในขณะนี้ครับที่ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมหรือว่าวิทยาลัยเทคนิคเดิมนะฮะ ก็ต้องการรับสมัครคณบดี จากวันนี้ไปถึงวันที่ 9 พฤษภาคมครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคุณสมบัติครบถ้วนไปสมัครได้ ท่านคณบดีสมัยสามิตรครับขออีกสมัยได้ไหม <laughs> ถ้ายังไงขณะนี้เรากำลังรับเต็มสูตรลูกหลานที่จะเรียนแผนกไหนยังไงเนี่ยก็ไปสมัครได้นะครับในช่วงวันนี้นะถือว่าอยู่ในช่วงของการรับเข้ม นะถ้ายังไงลูกหลานไปดูพ่อแม่ผู้ปกครองพาไปดูหรือสอบถามไปที่ 042 532 477 ได้นะครับ ใครที่จะไปสมัครคณบดีก็ได้เหมือนกันฮะ แล้ววัน